สวัสดีครับวันนี้นะครับเจโรก็จะเอาโมจิมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็โมจินะครับก็เป็นด้วงคาบูโตะหรือว่าด้วงกว่างญี่ปุ่นนะครับที่เจโรเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนมันเป็นหนอนนะครับก็ตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูโมจิตอนเป็นหนอนนะครับก็ดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจโรจะหยิบโมจิออกมาให้ดูนะครับตอนนี้นะครับโมจิออกมาแล้วนะครับ ก็โมจินะครับเป็นด้วงกว่างญี่ปุ่นนะครับลักษณะนะครับก็คือด้วงกว่างญี่ปุ่นนะครับเขาล่างจะยาวกว่าเขาบนนะครับ เอ้ย โอ้โห ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเจโรก็จะ ทำความสะอาดกรงของโมจิด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจโรจะเอากากมะพร้าวออกนะครับแล้วก็จะใส่สแฟกนัมมอสแทนนะครับนี่นะครับเราก็จัดบ้านใหม่ให้โมจิแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับกำลังจัดอยู่ดีๆนะครับโมจินะครับมันก็ กางปีกออกมาครับแล้วก็กระพือกระพือกระพือนะครับ <laughs> ตกใจมากเมื่อกี้ แล้วในตอนนี้เจโรก็เริ่มกังวลว่าไม่รู้แล้วมันบินได้แสดงว่าบัลลังก์มันอาจจะบินอีกก็ได้ใช่ไหม มันก็อาจจะบินหนีจากเราไปก็ได้ ต้องระวังแล้ว มันรู้แล้วว่ามันบินได้ โอ้โหแล้วก็มุดรู้สึกไม่ค่อยกล้าจับมายกแล้ว กลัวมันบินหนี โมจิมุดมุดหายไปแล้ว ก็จะเราเปลี่ยนจากกากมะพร้าวเป็นสแฟกนัมมอสนะครับก็เพราะว่าเราคิดว่าช่วงนี้นะครับมันหน้าร้อนนะครับ ก็สแฟกนัมมอสนะครับมันก็น่าจะเก็บความชื้นได้ดีกว่ากากมะพร้าวนะครับก็สแฟกนัมมอสนะครับมันจะเก็บความชื้นได้ดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดว่ามันเห็นอากาศมันร้อนๆนะครับเราก็จะฉีดน้ำลงไปนะครับให้มันชื้นๆพอนะครับมันก็จะเก็บความชื้นได้ดีกว่าแล้วก็รักษาอุณหภูมิได้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะใส่กล้วยให้มันด้วยนะครับเผื่อมันจะได้กินนะครับนี่ไปตรงนี้แปะ ก็สำหรับคลิปโมจิกินกล้วยนะครับก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเจโรก็ยังมีคลิปด้วงอื่นๆอีกนะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ